พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้รถแห่เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ น่าจะเที่ยงตรงนะครับ ตอนนี้อีก 10 นาทีเที่ยงนะครับ อ้าว แอสมิล ตอแหลคักเนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> หมู่เฮานี่แหม
สวัสดีค่ะพะนะ
ฮะสวยมากเลย
สวัสดีค่ะหมวกแม่นบ่ค่ะ
หมวกนี่มันหมวกสวย
โอ๊ยพ่อมื้อนี้นะคะ มีเทิงรถแห่
อืม ใช่
มีเทิงวงใหญ่เฮาค่ะ
ใช่ๆสุดยอดเลยอยู่ที่ไหนวันเนี้ย
พี่น้อง วันนี้อยู่ที่บ้านตลาดโพค่ะ
อำเภอ
ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ่ วันนี้บัตรเท่าไหร่ครับ
บัตรยังทันได้คุยกับผู้จัดเลยค่ะ
120
แม่นบ่ค่ะ
เมื่อคืนในประถมเล่นอยู่นี่
เมื่อคืนประถมบ่ค่ะ
แม่นครับ
ผมว่าท่าน
วันนี้
เก็บห่านอยู่ครับ
ยังบัตรกลุ่มปิดยังอีกวันหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
ใช่
ครับ วันนี้ฟ้าวซื้อเข้ามาเบิ่ง
ทักไปที่แฟนเพจ
กานต์ชัยวิไลศิลป์เด้อพี่น้องว่าสิได้รำบ่ <laughs> โอ้เอายาวรถแห่เฮาก็ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับพี่น้อง ไปโรงทานไปครัวไปนี่ครัวไหมมามาโอ้ยฮ้อนคักฮ้อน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 คักฮะแล้วก็รถแห่สาวน้อยบ่ไปอาบน้ำสิโก้นอนไสเอาบอกให้มันมานอนนี่มันไปนอนไสโอ้ยฮ้อนนี่หม้องนอนไหมเดี๋ยวหมอลำมาก็นอนนี่เต็มไปนอนไสมันไปนอนศาลามันอาบน้ำแล้วเดะล่ะมันเต๋อๆตาๆจั่งใดบุเลาะอย่างเดียวเราเลาะอย่างเดียว
วันนานนะ
เลาะอย่างเดียว
เปียก
เลาะอย่างเดียว โอ้ฮ้อนฮ้อน
นะครับ อุปคุตมา นะครับ ที่จากมหา
โอ้นี่บัตรครับพี่น้องครับ
มาสร้างมาทำเรียนเชิญตามกำลังวันสีวันอาทิตย์สีแดงจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูนะครับ เป็นการบูชาประทีปนะครับ
โอ้
มีโอกาสมาสร้างมาทำมาไหว้ก็มาทำได้ครบจบให้ตลอดทุกลานบุญลานกุศลเนาะนะครับ
โอ้เย็นดี เย็นเย็นเย็นสาธุ
เป็นการตักตวงเอาไว้เตรียมเสบียงเลี้ยงเราในครั้งที่
อาจจะ
นี่
เรา
ว่าเส้นของมาบาท
เย็นดี
ต้องอาศัย นะครับอาศัยที่เราจะไป
กันมาบ้านละบาทเลยว่าจันเจ้าของกระตา
นะครับเป็นสุคติภูมิเป็นที่นั่ง
โอ้ยกระเบนเลยเว้ย
นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็
กินหอยใหญ่ครับพี่น้อง
เอากำไรเขาวัดด้วยนะ
มีสอยดาวด้วยครับ
อธิษฐานเอาเด้อ
เอา
หาตั้งตั้งใจอธิษฐาน
ใบละ 20 บาทก็ได้หนี 20 บาทมัดเลย
นะครับ
ซื้อไปขั้นศพเลยก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากได้ที่นอนอยากได้ปรารถนาสิ่งใด
มาก่อนหมู่เลยหอดก่อนหมู่
แว่นตาใบร้อย
สวรรค์อยากได้นิพพานก็
300เกือบ 300 โลครับ
คนที่เรียนงานกันศพหาเอาให้กันได้เบิด
แล้วก็หอด
การทำงานก็ต้องมีเป้าหมาย
โอ้หอดอากาศร้อนมากครับ
วันนี้เราจะทำให้ได้ขนาดนี้
นี่
วันพรุ่งนี้เราจะทำ
สาธุ
การทำบุญก็เช่นเดียวกันเราต้องอธิษฐานนะครับ
มันฟังอย่างไรเนาะ
ทำบุญด้วยการตั้งฐานทำทานด้วยตั้งใจ
สอยสอยสอย
อะไรเราก็ต้องตั้งใจ
ไม่ใช่อาเมยจะได้ยัง
นะครับ เป็นบุญเป็นกุศลของเราที่ได้มาสร้างมาทำ
เอาเลยไม่ใช่หลาบอกแล้ว
นะครับ
เจ้าจะไปบอกคนอื่นเด้อ
เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะครับเป็นบุญเป็น
ลูกขาวกับลูกแดง อาจารย์ว่าเขาไม่อีกตัวเนี้ย
เรานะครับไหว้อย่างด้วยการอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
คนจงลูกห่างไปเนี่ย
ท่านมหาอุปคุตเจ้า
แม่นบอก
มหาเถระ
ไปก็บ่มีหมูหยอกเนาะ
อยู่ไหน
ขอพรสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถ
อ้าวไผนอกมาแจกกับโป้งทางนี้เด้อ
มีอะไรกิน
นา ไปอาศัยการกุศลทุก
บอก
สาวก็มาแจกกับโป้งก่อน
บอกกูสิซื้อตำบักหุ่งแล้วบ่ต้องซื้อมา เออมันมีตำบักหุ่งปิ้งไก่แถวนี้
มีรางวัล
โอ้ยน้องกูมาเรียนยากเนาะ
ฮะ
รางวัล
โอ้ยเยอะแยะ
ยังไม่
ฝ่าวมามันมีเออโอเคโอเค
ต้องไปยังไง
ทุกสถานีบุญนะครับถือว่าเรา
มันคือแค่หลุดมือไปไหน
ได้ออกจากบ้านมาตั้งจิตตั้งใจไว้แต่ต้นว่าเราจะมาทำบุญก็ทำให้ครบจบให้ตลอดทุกสถานีบุญนะพี่น้อง
เนี่ย
นั่งหย่อนใจก็อธิษฐานเอา
ฮะ แกบอกหวานแล้วเนี่ย
เราได้ทำจิตอธิษฐานใจ
พี่น้องครับบรรยากาศ
ว่า
แล้ว
วัด
นะครับ
อย่างนั้นได้ยัง
โพนะครับ
ได้มากราบ
แต่จะอ่านหมอนน่ะ
ได้มากราบขอพรหลวงพ่อ
ใบนอนเลี้ยงเจ้าหาสองใบ
ครับผม
หาเพื่อไว้
ครับมา
กำลังถ่ายคลิปอยู่
ก็อยู่พ่อใหญ่ตรงนี้นะครับ
มามามา
เราเอาไฟ
อ้าว
ทาง
ซอยพันลงไปพร้อมจ้ามันทวัน
อ่ะขยับเข้ามาหนึ่งสอง
ยายแถวจะได้อย่างน้อยยายแถว
เจ
ขอบคุณครับ
มาไปเลยในบ้านเนี่ย
ไปเบิ่งสอยดาวครับ
ที่ไปที่มากับเราได้กับใครโอ้เป็นตา
ขึ้นไปกราบขอพรเรียก
อืม
เห็นแตะวากระได
ว่ามุทิตาสักการะ ขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ขอพร
ย
มา
เดินมาหอดมาถึงแล้วก็ก้อนจะไหวก็บอกจะทำ
พ่อใหญ่คุ้มครอง
บอกกันได้ไหม
ตะกร้าสวย สวยสวยสวย
เอาเรียกยกมือขึ้นบายบายกันได้
สวยงามมากเลย
ความสุขความเจริญนะครับปกปักรักษาลูก
สวย
เป็นความมาหายวัน
รัก
อายลาก่อนเป็นสันตอน เอาเข้ามาเด้ออยู่ในบ้านหนาว พวกพี่หลงพวกพี่นางน้อย วอนเลย อยู่ใสมา ความ ตอนนี้ขึ้นฮอดบ้านบ้านเลย
ป๊าด
ปัดบุญที่แล้วเขาเป็นให้บุญกันยังว่า
คือได้มองเย็นแท้
มา มันเป็นโรคแน่ คนที่เราอยู่ร่วมกันหาแถวหาทางด้วย
โก้ โก้ โก้บ่หิวข้าวติ
พี่เป็นยังไงอยู่ดีสบายเนาะ
ไป ไปร้านกินข้าวอันนี้โรงครัวเหรอเอาอันอยู่นี่คือเย็นแท้
มาเด้อมาเด้อ
ป๊าด สุดยอดเลยว่ะ เออเอา ดูครับพี่น้องป๊าด มองภาคด้วยครับนี่ นอนนี่ได้เลยนี่
แม่ค้าแม่ขายขึ้นยัง
เอาขอบคุณทุกกำลังใจ
ขายอะไรเข้ามือเข้าตีนแต่เข้ามือเข้าตีนแม่กับมาทีเด้อ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ให้เป็นแก